สวัสดีค่ะ วันนี้โค้ชพี่น้อยนะคะ ก็เป็นวันแรกค่ะที่โค้ชพี่น้อยมาเปิดสถานีพอดแคสต์นะคะ สถานีพอดแคสต์ของโค้ชพี่น้อยเอ่อช่องนี้เนี่ยนะคะ คือให้ชื่อว่า COACH CAFE ค่ะ หรือสถานีเสิร์ฟความสุขโดยโค้ชพี่น้อยประมาณนั้นน่ะนะคะ แนวความคิดนะคะ มันก็เป็นธรรมเนียมหรือเปล่าคะที่ว่ามาครั้งแรกเนี่ยก็เราต้องมาเล่าแนวความคิดที่มาที่ไปให้ฟังนิดนึงใช่ไหมคะว่า เอ๊ะทำไมชื่อ COACH CAFE สถานีเสิร์ฟความสุขนะคะมันก็เป็นธรรมเนียมของคนที่ เปิดกิจการอะไรใหม่ๆใช่ไหมคะจะต้องมาเล่าสู่กันฟังว่าที่มาของชื่อนี้เนี่ย มายังไงนะคะ COACH CAFE เนี่ย เอ่ออย่างที่เราทราบกันใช่ไหมคะ คาเฟ่มันก็คือเป็นสถานที่ที่คนมาดื่มมากินนะคะอันนั้นคือโดยปกติ คาเฟ่ของโค้ชพี่น้อยเนี่ยคืออะไร มันก็เป็นคาเฟ่ของโค้ช เออตอบกำตั้นทุตีนไปไหม <laughs> COACH CAFE ของโค้ชพี่น้อยเนี่ยคืออะไร นะ มันก็คือคาเฟ่ของโค้ช โค้ชเป็นเจ้าของคาเฟ่นี้ แล้วโดยปกติเนี่ยหน้าที่โค้ชคืออะไรคะ หน้าที่โค้ชคือนำพาผู้คน จากจุดที่เขาอยู่นะคะไปยังจุดที่เขาต้องการ ทำไมจุดที่เขาอยู่เนี่ยเขาไม่อยากจะอยู่ใช่ไหมคะ ก็คือมันไม่มีความสุขเหมือนจุดที่เขาต้องการไง จุดที่เขาต้องการก็คือจุดที่เขาฝันไว้เป็นเป้าหมายใช่ไหมคะเป็นเป้าหมายทางด้านต่างๆของชีวิต นั่นเอง ในเมื่อโค้ชเป็นเจ้าของคาเฟ่นี้แล้วเนี่ย ก็เลยเป็นที่มาของ tagline นะว่าสถานีเสิร์ฟความสุข เอาว่าประมาณนั้น นะคะก็คือในรายการของโค้ชพี่น้อยเนี่ยก็คือจะมาบอกเล่าแบ่งปันวิธีการมีความสุขในชีวิตนั่นเอง อ่าพอพูดถึงชีวิตนะคะวงล้อชีวิต หรือด้านต่างๆของชีวิตนั่นเอง นะที่บางท่านก็อาจจะไปเรียนทางด้านการพัฒนา ตัวเองนะคะหรือว่าเรียกว่า self development เนี่ยนะคะ เราก็จะทราบกันใช่ไหมคะว่าชีวิตเนี่ยคือเขาทางด้านนี้เนี่ยคือเขาแยกออกเป็นแปดด้าน บางทีเนี่ยเราเรากันเองเนี่ยก่อนที่จะไปเรียนบางทีก็บอกว่าอาจจะมีสองด้านชีวิตส่วนตัวที่บ้านกับ ชีวิตที่ทำงานนะคะ บางคนก็บอกว่าชีวิตกลางคืนกับชีวิตกลางวัน เออ อันนั้นก็แล้วแต่นะคะ ทีนี้กลับมาตรงท่าทางด้านการพัฒนาตัวเองนะคะ อาจจะเรียกศาสตร์การพัฒนาตัวเองหรือเรียกจิตวิทยาพัฒนาตัวเองก็แล้วแต่นะคะ เขาบอกว่าชีวิตเนี่ยมันน่าจะมีอยู่แปดด้านนะคะ มีด้านอะไรบ้าง หนึ่งก็คือด้านอาชีพการงานนะคะ ด้านที่สองก็คือการเงิน ด้านที่สามก็คือด้านความสัมพันธ์ นะคะ ด้านที่สี่ก็คือด้านสุขภาพ ด้านที่ห้าก็คือด้านสันทนาการหรือการพักผ่อน นะคะ ด้านถัดมาก็จะเป็นสิ่งแวดล้อม นะคะ ด้าน ถัดไปก็จะเป็นการพัฒนาตัวเองนะคะ การเรียนรู้ในการพัฒนาตัวเองเนี่ย มีมากน้อยแค่ไหน ด้านสุดท้ายก็จะเป็นด้าน จิตวิญญาณ นะคะ ความสัมพันธ์เนี่ยก็ จะรวมทั้งครอบครัวนะคะ ความสัมพันธ์ในครอบครัวแบบคนรักแล้วก็ความสัมพันธ์แบบเพื่อนนะคะ อันนี้คือเขาก็บอกว่าเป็นแปดด้านของชีวิตค่ะ นึกดูว่าชีวิตเนี่ยถ้าเปรียบเสมือนการเดินทาง นะคะ การเดินทางของเราเนี่ยเราก็ขับเคลื่อนไปด้วยยานพาหนะ ถ้ายานพาหนะนั้นมีล้อในการขับเคลื่อน ชีวิตของเราเนี่ยจะราบรื่น นะคะ หรือไม่ราบรื่นเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับล้อเนี่ยแหละค่ะ ถ้าล้อที่ราบรื่นหมายความว่าล้อนั้นมันจะต้องกลมเสมอกันทั้งแปดด้าน ใช่ไหมคะ เวลาขับเคลื่อนไปมันก็คือจะไปได้เรื่อยๆเรื่อยๆ มันเสมอกันกลมดิกเลย แต่ถ้าล้อนั้นมันไม่สมดุล มีด้านใดด้านหนึ่งที่ บุ๋มเข้าไปบ้างนะคะ ถ้าสมมุติว่ามีคะแนนหนึ่งถึงสิบ คะแนนสิบเนี่ยแสดงว่าเต็มนะคะ ด้านนั้นเต็มด้านการเงินถึงสิบเนี่ยแสดงว่ารวยมากอย่างเงี้ย นะ แต่มีบางด้านที่มันอาจจะคะแนนไม่เต็ม นะคะ สุขภาพไม่ดีมีคะแนนห้าอย่างเงี้ยค่ะ แต่ละด้านก็อาจจะมีคะแนนสอง คะแนนเจ็ดนะคะ แต่ละด้านที่เราไล่มาเมื่อกี้ นะคะ ล้อวงนี้เนี่ย ไม่สมดุลนะคะ มีการเว้าแหว่ง ชีวิตแบบนี้เวลาเคลื่อนที่ไปเนี่ย เพื่อนๆคิดว่ามันจะมีความสุขไหมคะ มัน มันก็จะตะกุกตะกักใช่ไหมคะ พอตะกุกตะกักนี่แหละ ปัจจุบันเนี่ยก็มีไลฟ์โค้ชนะคะ เข้ามาช่วยเหลือ อ่าผู้คนนะคะ สมัยก่อนเนี่ย ก่อนที่จะมีไลฟ์โค้ชนะคะ เวลาเรามีปัญหาเนี่ย ที่พึ่งของเราเป็นอะไรบ้างคะ อาจจะเป็นห้างสรรพสินค้าไปช้อปปิ้ง ไปร้านอาหารนัดปาร์ตี้กับเพื่อนเลย หรือไปผับไปเมา นะคะ หรือบางทีก็ไปหาหมอดู นะคะ อ่า อันนั้นก็จะเป็นทางเลือกนะ หนักหน่อยก็อาจจะเป็นจิตแพทย์ แต่ค่านิยมของคนไทยเราก็ไม่ค่อยนิยมที่จะไปหาจิตแพทย์เท่าไหร่ใช่ไหมคะ เพราะทุกวันนี้เนี่ยพอมีไลฟ์โค้ชเข้ามาเนี่ยก็อาจจะเป็นทางเลือกใหม่ที่ให้ผู้คนเนี่ยสามารถที่จะเข้ามาปรึกษาได้ แต่ว่าคือไลฟ์โค้ชเนี่ยคือปกติเราก็คือจะไม่ให้คำปรึกษานะ มันก็คือจะมีกระบวนการโดยใช้คำถามเป็นส่วนใหญ่ คำถามเนี่ยก็จะถามไปหาคนที่มีปัญหา หรือเราเรียกว่าโค้ชชี่ หรือเรียกว่าลูกค้านะคะ ถามไปคือเขาต้องตอบนะ มันเป็นชุดคำถามที่เขาทำการวิจัยมาแล้วนะคะ ว่าถามไปเนี่ย หรือบางทีเขาก็เรียกว่า powering question หรือว่าคำถามที่ทรงพลัง นะคะ มันถูกวิจัยมาแล้วมันชุดคำถามแบบนี้เนี่ย มันสามารถที่จะดึงคำตอบออกมาจากตัวลูกค้าได้ คำตอบเหล่านี้คืออะไรคะ ก็คือแนวทางในการที่จะก้าวข้ามปัญหานั้นๆของตัวลูกค้าเองนั่นแหละค่ะ นะคะ เมื่อก้าวข้ามปัญหานั้นได้ ก็หมายความว่าจากจุดปัจจุบันที่เขาอยู่ที่เขาอึดอัดที่มันมีปัญหาอยู่เนี่ย เขาก็สามารถที่จะเดินทางไปสู่จุดหมายปลายทางได้ ก็คือบรรลุวัตถุประสงค์นะ นี่ก็เป็นที่มาว่าทำไมโค้ชพี่น้อย ตั้งสถานี COACH CAFE ขึ้นมา เพื่อเสิร์ฟความสุขให้ คนฟังนั่นเองนะคะ อันนี้ก็เป็นคอนเซปต์ของช่องนะคะ หรือวัตถุประสงค์ หรือว่าถ้าทางโค้ชเขาก็เรียกว่าเป็น intention นะคะ เป็นความตั้งใจ ว่าเปิด COACH CAFE มาเนี่ย ให้มันเป็นสถานีที่เสิร์ฟความสุขให้ทุกท่าน ก็ลองดูนะคะว่ามันจะสามารถเติมเต็มแต่ละด้านของเราเนี่ยให้ไปถึง สิบ ได้หรือเปล่านะ แต่เชื่อว่า สามารถที่จะเพิ่มความสุขให้ทุกท่านได้อยู่แล้ว ถ้าท่านอยู่ที่ เก้า อย่างเงี้ยนะ เติมเข้าไปทีเดียวมันอาจจะเต็ม สิบ ก็ได้ใช่ไหมคะ แต่ถ้าท่านอยู่ที่ หนึ่งนะ บางด้านนะ อาจจะอยู่ที่ หนึ่ง หรืออยู่ที่ สอง เนี่ย ก็ค่อยๆเติมกันไปนะคะ อันนี้ก็เป็นครั้งแรกนะ ซึ่งวันนี้ก็เป็นวันที่ สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม หรือว่า สองพันยี่สิบ นะ ซึ่งเป็นช่วงเวลาที่เรายังอยู่ใน ช่วงเรียกว่า ควอรันทีน นะคะ หรือว่า ต้องทำงานอยู่ที่บ้านนะคะ แต่ว่าวันนี้นะคะ วันนี้ ทางศูนย์ควบคุม ไวรัสโคโรนาหรือว่าโควิด สิบเก้า เนี่ยก็ประกาศออกมานะคะว่าวันที่ สาม พฤษภาคมเนี่ยจะมีมาตรการยืดหยุ่นให้หลายๆธุรกิจเปิดกิจการมาได้อย่างมีเงื่อนไขนะคะ อย่างเช่นถ้าเป็นร้านอาหารเนี่ยจะต้องมีการจัดวางเก้าอี้ให้มันมีระยะห่างนะคะ เพราะว่าเราเนี่ยยังไม่พ้นนะคะ ยังไม่พ้นช่วงของการระบาด เรามีตัวเลขที่มันดีขึ้นมานะคะ แต่ว่าเราก็ยังต้องมอนิเตอร์หรือว่าควบคุมตรงนี้อยู่ เชื่อว่าเราทุกคนในประเทศไทยหรือว่าทั่วโลกนะ ก็หวังจะเห็นสถานการณ์มันดีขึ้น เพราะฉะนั้นถ้าเราถึงวันนั้นเราได้เปิดสังคมขึ้นมาจริงๆเนี่ย เราก็ต้องทำหน้าที่ที่จะดูแลกันและกันอยู่ต่อไปนะคะ มาตรการทางด้านการดูแลความสะอาด การระวังการแพร่กระจายของเชื้อ เราก็ต้องทำเต็มที่อยู่เหมือนเดิมนะคะ ถือว่าเรามีความรับผิดชอบนะ ถึงแม้ว่าเราจะมีความแข็งแรง มีสภาพร่างกายที่แข็งแรง มีจิตใจที่มีความสุขเนี่ย เราก็ต้องรับผิดชอบต่อ เพื่อนร่วมสังคมของเรานะคะ บางทีเราแข็งแรง เชื้อตัวนี้เนี่ยคือมันไม่แสดงอาการนะคะ ถ้าเราแข็งแรงเนี่ยมันไม่สามารถทำอะไรเราได้ก็จริง มันไม่แสดงอาการในตัวเรา แต่ถ้าเราไปพบปะพูดคุยกับคนที่มีสุขภาพร่างกายที่อ่อนแอกว่าเรา แล้วรับเชื้อไปจากเราเนี่ย มันก็จะแสดงอาการในคนที่รับเชื้อไปแล้วสภาวะทางร่างกายของเขาเนี่ย เราแข็งแรงก็ถือว่าเราก็ต้องดูแลเพื่อนร่วมสังคมนะของเราด้วยกันนะ เราจะได้ออกจากสถานการณ์แบบนี้โดยเร็วนะคะ ค่ะในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยเราก็ถือว่าเป็นวิกฤตใช่ไหมคะ หลายๆคนเนี่ยสามารถที่จะพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสได้นะ แต่หลายๆคนก็ต้อง ส่งกำลังใจให้ต่อไปนะคะ เพราะว่าวงล้อแปดด้านของชีวิตบางคนเนี่ยที่มันอาจจะต่ำมากๆใช่ไหมคะ เวลาโดนวิกฤตที่มันกระทบเนี่ยมันก็กระทบแรงแล้วยังไม่สามารถที่จะออกจากวิกฤตนั้นได้นะ เราก็ส่งกำลังใจให้กันต่อไป ส่วนที่หลายท่านได้เริ่มตั้งตัวนะคะ จะเห็นได้ว่าเรามีทักษะใหม่ๆ มีช่องทางการสื่อสาร ใหม่ๆ จริงๆแล้วมันไม่ใหม่นะ การประชุมทางออนไลน์เนี่ยมันมีอยู่แล้ว แต่ช่วงเวลาที่ผ่านมาเนี่ยมันโตเป็นเท่าทวีคูณนะ เท่าทวีคูณเหมือนกันกระจายเชื้อของโควิด สิบเก้า เลยก็ว่าได้นะคะ แอปพลิเคชันการประชุมออนไลน์เนี่ย ถือว่าเติบโตอย่างมาก อาชีพใหม่ๆก็มีเกิดขึ้นอย่างมากมายนะ อันนี้ก็ขอแสดงความยินดีกับฝ่ายที่สามารถปรับตัวได้ ทุกๆครั้งที่เรามีวิกฤตแล้วเราปรับตัวได้เนี่ยก็เรียกได้ว่ามีการเติบโตนะคะ วันนี้นะคะก็ถือว่ามาทักทายกันครั้งแรก แล้วก็ครั้งต่อๆไปก็จะมาพบกันในสถานีเสิร์ฟความสุข โค้ชพี่น้อยก็จะพยายามที่จะหาเรื่องราวมาแบ่งปันเพื่อที่จะให้พวกเราเนี่ยมี mindset มีมุมมองของชีวิตที่มันสามารถที่จะทำให้เรายิ้มได้ มีความสุขเข้ามาในชีวิตได้นั่นเอง สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ พบกันครั้งหน้าค่ะ